สวัสดีค่ะวันนี้ช่องบีเกียวเปาวันนี้บีเกียวเปาจะมารีวิววันนี้ให้ป้าอูพูดได้เลย
สวัสดีครับ ครับ สกอตเพียวเร่นะครับ สูตรใหม่ของสกอตน้ำเซอร์เรอรี่ นี่นะครับ
พี่เปาขายอะไร
ของสกอต
25 บาทมาซื้อได้เลยนะอร่อย
25 บาท
ขวดขวด
มาก รสใหม่
ขวดละ25 บาท
ผสมสกัดด้วยผัก
ผัก
ข้างในเป็นน้ำสีเขียว
ใช่ หืมเพื่อน
หอมมาก
ๆหอมมาก
สีเขียวเลย
สีเขียวมาก
พ่อไม่ค่อยเต็มใจกินลูกเต็มใจกิน
อร่อยดี
กลิ่นมันจะเหมือนเหล้าขาวเนาะ
ไม่ กลิ่นมันออกแอปเปิลแอปเปิล
ไม่ เมื่อกี้ว่า
อร่อยอยู่
แม่เปิ้ลอ่ะ
กลิ่นเหมือนเหล้าขาวหน่อยๆแต่กินแล้วอร่อยนะ
น้องกินจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยน้องกินจะหมดแล้วนี่อะไร
อ้าว
<laughs> นี่หมดแล้วครับ
ความขวด ลง
<coughs>
ยังไงครับ
ปิดโยน
โอเค
<laughs> ไปซื้อกินนะครับ
บอกเพื่อนๆ
แซ่บ
ไปหาซื้อได้ที่ไหนครับ
เซเว่น
ซีวิตโลตัสบิ๊กซี
ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
ทั่วไปที่ ใกล้บ้านคุณ
นั่นแหละครับ
ฝากกดติดตาม
มีประโยชน์อยู่
มีประโยชน์ช่อง
ช่อง เบบี้ยังเปาด้วย
บีเลี้ยงเป่าทาง Facebook และ
ทางเพจ Facebook YouTube
YouTube Facebook กับ YouTube พี่เปามี2ช่อง
ชื่อช่องว่า
บีบีอ่างเปา
เบบี้ยังเปา ช่วยเป่าหน่อยเด้
ช่วยเป่าหน่อยดื้อมาซื้อได้ดื้ออะไร25
อ <laughs>
บาท
ช่วยกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดทุกอย่าง
ทุกอย่างที่มี
โอ้กี้
ก
กดไลค์ด้วย
ดให้หมดเลย
โอเค
เป่ากดด้วย
อ่า
แล้วก็มาซื้อกันเยอะนะอะไร25 บาทอร่อยด้วยเด็กๆทานยิ่งดี
นี่ชิ้นงานใหม่เขาครับวันนี้ หลังเลิกเรียน ชิ้นงานใหม่เขา
เด็กๆทานยิ่งดีเลย
ช่วยบำรุงอะไรครับ
จะได้ไปเรียน
บำรุงอะไรหรอ
เด็กๆทานตอนเย็นนี่ยิ่งดีเลย
เป็นยาระบายเนาะเป็นผักก็
น่าช่วยเรื่องขับถ่ายมั้ง
ขับถ่ายด้วยแล้วก็
กินง่าย
บำรุง
กินง่ายกินง่ายแถมอร่อยด้วย
ไม่ได้เหม็นเขียวไม่ได้อะไรมาก
รสชาติเหมือนแบบ มันก็อร่อย
ใช่อร่อย
รสชาติไม่เหมือนผัก
ใช่ใช่ไม่เหมือนผักเลยไม่เหมือนครึ่งช่ายเลย
จริงๆมันคือผัก มันผสมจากผักแล้วมันไปแบบอะไรก็ไม่รู้มันก็อร่อยขึ้นเลย
สกัดออกมาแล้วอร่อย
ใช่สกัดออกมาอร่อยมาก
โอเคครับ
ผสมด้วยแอปเปิ้ลเขียว
กีวีด้วย
กับมะนาว
มีกีวีป้าว่ามีกีวี
ใช่มีกินกีวี
ส้มนะแล้วก็ครึ่งช่ายทุกอย่างแต่มองไม่เห็น
มะนาวไม่ใช่ส้ม
เอาเหรอ
โอเค
มีอันนี้เขาเรียกผักอะไรปะ
น่าจะครึ่งช่ายไหมป้าก็ไม่รู้ว่าเห็นเป็นต้นใหญ่น่าจะครึ่งช่าย
อันนี้ผักอะไรแม่
น้ำเบอร์รี่น้ำแอปเปิ้ล
ไม่รู้อะไม่รู้
มีอันนี้นะมีอันนี้แล้วก็
น้ำอะไรน้ำเลมอน
มีแอปเปิลแล้วก็เลมอน
น้ำกีวี
แล้วก็กีวีเดี๋ยวพี่เปาแกะ
ส่วนผสมมีอยู่ 4-5 อย่างข้างหลัง
กีวีให้ดู
เรามองไม่เห็น
โอเคครับ
โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวอะไรกันใหม่ โอกาสหน้า
นี่
อ่า
บ๊ายบาย
บายบาย
ใครอยากดูอีก กดไว้เลยกดดูไว้เลย
อือฮึ อือฮึ
อ่า
ค่อยมาดูกันอีกบ๊ายบาย
สวัสดีครั
ดีครับ
บ